โอ้ แม่ค้ายิ้มหวานเลยพี่น้อง พาทุกท่านมาเบิ่งตลาดริมมูลนะครับพี่น้องครับ ตลาดริมฝั่งแม่น้ำมูลบ้านผักขะ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นตลาดขายอาหารตามฤดูกาล ขายของป่าตามฤดูกาลนะครับ เช่นเห็ด แล้วก็ดอกหน่อไม้นะครับ ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ตามฤดูกาลนะครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ มานั่งขายอยู่บริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชม บ่แพงนะครับพี่น้องครับ จานละ 50 บาท แล้วก็มีนะครับ จานละ 20 ก็มี จานละ 100 ก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชนิด แล้วแต่ชนิดของเห็ดเนาะ แล้วแต่ชนิดของเห็ดนะครับพี่น้องครับ บ่แพงครับตลาดเนี่ย นี่ครับ
เลือกได้เลยค่ะ
ตลาดขายของป่าริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับพี่น้องครับ บ้านผักขะ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ นี่คันเป็นฤดูปลามันก็มีปลามาขายนะครับพี่น้อง
เห็ดออนซอน
นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดริมฝั่งแม่น้ำมูล บ้านผักขะ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ขายของป่าตามฤดูกาลนะครับ ฤดูฝนก็จะมีปลา มีเห็ดแบบนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ